ก่อนที่ผมจะกลายร่าง ผมจะให้คุณดูว่ามันหายากง่ายเพียงใดกับด่านใหม่นี้ Cosmic ไซตามะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและ ไปดู ในครั้งแรกก็ผมผมใช้เวลาไปประมาณ สาม ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีในการ เอ เอฟ เค ดันนี้นั้น ซึ่งก็ สาม ชั่วโมงเลยนะ มันก็ ค่อนข้างที่จะยาวนานระดับหนึ่งนะผมสลอ แล้วมันไม่มี Energy Drop เศร้า รอบสอง ห้าชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที คราวนี้แหละ ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี แต่เราไปกันเลย กดไปอู้ได้มาแล้ว Awakening ต่อ เอาละได้เวลา รีวิว Cosmic กาโลเบ่งขี้เลยทีเดียว อ่า มันดูเท่นะ เอาล่ะ ไป ทำอะไรวะ รีวิว หาที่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  มีมอนอยู่แถวนี้บอนี่ หาให้เจอสักที่อ่ะ มันมี quest แต่มันไม่มีมอนไม่มีบอสเลยเหรอ โอ้โห ชีวิตมันดูอนาถจังวะ วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ติดติดติดวิ่ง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  อันนี้คนกูตกใจ วิ่ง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 ติดคือติดอะไรแต่ไม่อ่าเจอละ เอาละ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ skill E Cosmic Absorption อ่านไม่ถูกไม่รู้ ที่รู้มันดูเท่ดีนะ skill E ครั้งสิ เนี่ยมันดูเท่ดี เออเขาทำสีได้สวยนะของ Cosmic เออ ดีดีดี ต่อไป Cosmic Punch skill Z ปึ๊บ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 เป็นหมัดต่อยรัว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 ไปด้านหน้าใช่ไหมสามารถหันได้ตามทิศทางจากที่คิดอะนะ ไหนดูดิปึ๊บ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 ค่อนข้างโอเค แต่ระยะมันดูสั้นไปหน่อย skill X Cosmic Serious Punch อืมฮึทำไมกูคิดไปเองหรือมันเหมือนคล้ายๆหมัดของอะไรวะ กูจำชื่อไม่ได้ หมัดในไซตามะ อ่าไอ้นั่นเหรอวะ อ่าแบทอ่า Strongest Battleground คิดไปเองแหละ ต่อไป skill C Supernova โอ้ อุ้ย แบบนี้เลยเหรอเอ้ย ดูเท่ ดูเท่ cooldown ค่อนข้างเร็วด้วย skill C Supernova โอ้ อืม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  แล้ว Ultimate Skill Event Horizon อุ้ยอันนี้สีสวย Event Horizon สีสวยนะ แต่ติดปัญหาตรงที่วงมันดูเล็ก ไม่จีมันมันดูเล็กอ่ะ มันเล็กอ่ะ เออ คือถ้ามันใหญ่มันจะดีกว่านี้ แต่ใช่แล้ว มันก็ดูเท่ดีนะ ตอนนี้ อัพ stack ก็ stack กูประมาณนี้ เดี๋ยวขอลองไปลองกับบอสก่อนสลอตามมาว่ามันจะแรงแค่ไหน เอาล่ะ ได้เวลาทดสอบ damage กายล่าง กายล่าง และกด Special Specialization เบิ่ม เป็นไซตามะ cosmic ล่างที่มีหัวฟู เยี่ยมไปเลย เอาละไหนมาดู damage ซิจะเท่าไหร่ บอสที่เราเลือกคือเคนเปเก้เจ็ดหมื่นล้านกับ Skill E Cosmic Absorption หกพันสี่ร้อยล้าน ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ skill แค่ skill E หกพันสี่ร้อยล้านว่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา skill Z Cosmic Punch ห้าพันห้าร้อยล้านเหรอ น้อยกว่า skill E แต่ว่ามันเน้นไปรัวเนาะโอเคให้อภัยได้ skill X Cosmic Serious the Panto ไม่ซีเรียสเอาซะเลย แต่ว่ากดได้แบบ อ่า เหมือนกดได้รัวๆเลยแฮะ แต่พออันนี้หมดปุ๊บก็ต่อได้ ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ล้าน skill C Super Nova โอ้หกพันห้าร้อย ล้าน และ skill T Event Horizon โอ้หกพันเจ็ดพันเกือบเกือบแปดพันล้าน ถ้ารวมๆเนี่ย เดี๋ยวนะ มันจะเท่าไหร่วะ <laughs> มีสิทธิ์ one shot ไอ้บอสเคนเปเก้ได้ไหม มาดูกันเถอะ E Z X C และ T สามหมื่นล้านรวมๆเหรอ ไม่ one shot ฮะ แต่ถ้าเอ่อลอง combo แบบนี้สักรอบสองรอบก็มีสิทธิ์แตกถูกไหมสองสามรอบต้องสามรอบถึงจะการันตีแตกปะโอ้โอเค ประมาณนี้ครับผมสุดหล่อ damage รวมๆคือสามเกือบเกือบสามสี่หมื่นล้าน อันนี้กู buff ไม่มี The Almighty เนาะก็น่าจะได้แค่นี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันนะสลอจุงอ